พี่บอย
ครับ
เฮาเบิ่งรถรุ่นใดครับมื้อนี้
วันนี้พาทุกคนมาเบิ่งรถกระบะ Triton 4x4 นะครับผม ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับผม
ล่าสุดเนาะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าใดอ้ายครับคันนี้
ราคาคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทครับ ครับแมน
699,000 บาท เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
เครื่อง 2.4 ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ครับ 184 แรงม้าครับผม
184 แรงม้าเนาะ
แห้งคักเป็นเครื่องใหม่นะครับ
ครับพี่ ถ้าเกิดผมอยู่ซื้อรถในช่วงนี้ครับ ผมจะได้อย่างแน่ครับ
ถ้าเกิดจองในช่วงนี้ก็สิมีโปรโมชั่นนะครับ รับไปเลยนะครับ ชุดแต่ง 20,000 บาทนะครับผม
พี่บอย
ครับผม
รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
รุ่นนี้ครับ ราคา 669,000 บาทครับจอบ
669,000 บาท
ครับผม
เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับ
เครื่องยนต์ 2.4 181 แรงม้าครับผม
181แรงม้าเนาะ
แม่นครับ
ถ้าผมซื้อรถตอนนี้นะครับ ผมสิได้โปรโมชั่นอย่างแน่ครับไอ้
คันแม่นซื้อรถเดือนนี้นะครับคันแม่นซื้อรถเดือนนี้ รับไปเลยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0.69% ครับผม
0.69%
แล้วก็ยังได้ชุดแต่งรอบคันอีก ถ้าสมมุติว่าน้องจ๊อบอยากจะแต่งงามๆแบบโฉมใหม่ก็แต่งได้นะครับผม เพราะว่าเฮาฟรีชุดแต่งให้ครับผม ครับผมเป็นยังไงครับสำหรับรถกระบะตอนเดียว Triton 4x4 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มักโฉมใหม่นะครับก็สามารถทักเข้ามาได้หรือโฉมเก่าก็ทักเข้ามาสอบถามเขาได้นะครับ เพราะว่าเขามีรถทุกรุ่นทุกสเปคนะครับผมไว้รองรับลูกค้าครับผม
ไอ้ผมถามเนี่ย
ครับ
อันอยู่เทิงกระบะน่ะเฮานั่งได้บ่ครับ
ได้นั่งให้เบิ้ง